สบายดีพี่น้อง สบายดีพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเล่นนำสาวจ่อยนั่งจักเพิ่นเฮ็ดหยัง
สวัสดีพี่น้องนั่งเล่นพี่น้องเอ้ย
นั่งเล่นผู้เดียว
แม่
โอ้ย
มันหนาวนะไปใช้กับไรมันหนาวแห้ง
นั่งห่างเขาจ่อย
มือก็สิลงเฮ็ดครัวมือบ่ได้ลงไปเฮ็ดบ่มีไผอยู่เฮือนเด้
อืม
เดี๋ยวนี้
แม่น
แม่ไปใช้
แล้วเป็นบ้านนาธนู
ไผประทาสีจั่งว่าละละลงมานี่
เคย
เคยทาง
แม่น
สบายดีพี่น้อง
มาเล่นนำสาวจ่อยพี่น้องมาแว่ว่าสิมากินข้าวเปียกกันเลย
อากาศหนาวแห้งเนาะ มือก็สิลงเฮ็ดครัวมือ
อืม
เฮ็ดพื้นเด้
แม่เพิ่นไป ยาวไป
มันบ่ทันแล้วได้ครัวก็ได้
ยังอดเอาอีก
จ่ายเบิดแล้วบ่ได้ยินข่าวว่าเขาจ่อยจ่ายเบิดเลย
จ่ายค่าครัวน่ะเบิดเลยว่าซั่น
จ่ายค่าครัวเบิดเลย
สามพันเจ็ดน่ะเบิดบ่
เรียบร้อย แม่
อ้าว
<laughs> ขึ้นหน้าหมู่สาวจ่อยเบิดแล้วว่าซั่น สามพันเจ็ด
เขาจ่อยจ่าย
เรียบร้อยพี่น้อง
เขาจ่อยบ่มีข้างว่าดาวหากระจายไปพัดหนึ่ง
คนบ่มีเงินนี่สาวจ่อยว่ายังว่าพอมีอั่นได้ใช้อยู่
อะไรใช่
เดี๋ยวผู้ชายแน่มา
แต่ อืม ข้าเศร้ามื้อแล้วไปเฮ็ดครัวนี่เออ มีไผอยู่เฮือน
เออขาช่องมือเลย
อืม
เราไปช่องมือเลย
เขาเจ้าสิให้มันแล้วเด้ฮะ
อืม
โอ้เราก็กินน้ำอันนี้แหละ
แซงข้ามอ่ะ
แสงคำ
เออหากสิว่านี่เข้าไปส่งซ่านี่
อยู่นาก็จะได้กินแสงคำแล้วคันนั้น
แม่เนาะ โอ้ยสิกินน่ะสิกินน้ำพอ มันเบิดไวพี่น้องคาเดียวนี่
อืม
มันเบิดไว
สวนผักเพิ่นงามงามพี่น้องเพิ่นปลูกความสะอาดไว้
โอ้ยคนคุมมือได้เซ็ตพูดเลย
บ่ได้ไปเล่นทางใดบ่
บ่
เออ
เผาเพื่อนเธอจอยเผาเพื่อน
เอาเฮือนก็ว่าร้านเซ็กเคียเฮาก็บ่ได้ไปได้พี่น้องแต่ว่าเฮายากเวียกหลายเนาะ
อืม
แม่น
อืม
ได้อันใดแน่เนาะเธอจอย
แม่น
บ่มีผู้เฝ้าเรือนคือว่าน้องเคยไปไสซะ
เพิ่นก็มื้อวาน
อืม
มาตัดอ้อยเด้
อ้าว
เออเธอจอยนอนเพื่อนผู้เดียว
เขาจ้าง เขาจ้างแนวใดตัดอ้อยน่ะ พออยากได้ไปตัด
บ่จักเพิ่นจะจะ
พออยากไปตัดนี่นะ
จะเขาจำ จะ ฮักบ่ฮู้กันว่าเขาจ้างเขาแล้ว
มือได้แล้วสิมาจ้ะแม่
ยังบ่ฮู้เลย
ยังบ่ฮู้
แล้วต้องปิดอ้อยไปแล้วไปหาเงินมาไปหาเงินพอได้ใช้พี่น้องเอ้ย
แม่นไปกันเนาะ
หาก็บ่มีเนาะ
ดิ้นรน
อืม
พอได้ใช้พอได้ซื้อบัตร
พอได้ใช้พอขาบัตรขาโอ้ย
อืม
นางก็อยากทาอั่นงามคือหมู่อยู่พี่น้องทาแล้วบ่ออกคือหมู่สีเรือนก็ดาย
แม่นเนาะ
ให้เลือกสีนี่นะ
<laughs>
ไม่เคย
เราเคยเลือก
คือเป็นจั่งซี้แหละ ทาก็บ่เป็นการเป็นหยังอีกเดะบ่ได้อิหยังอีกเบิ่ง
ให้ข้ามาอยู่ว่าปานใดมันแต่งเช้าแต่งแอร์แต่งหม้อปานใด
โอ้ยเธอจอยเห็ดใหม่นี่งามไหนทาสีใหม่นี่ทาสีอื่นทับนี่ก็ได้
ฮะ เนาะ อืม
โอ้
เข้มเข้ม
สีแท้พี่น้องแต่ความพื้นสองล้าน
เราน่ะคันได้ส่ำสาวจ่อยนี่คือว่าโอเคแหละพี่น้องเอ้ย
แต่ข้างในน่ะสีอิหยัง
ทางหน้าก็สีเดียวกัน
อยู่แหละ
สีเดียวกัน
อืม
คือว่าสีชมพูแม่นติ
อืม
แม่นเนาะ
แต่อยู่ในห้องก็สีเขียว
อืม
เออ
ห้องห้อง
ไปสั่งแล้วแหมสิกินอิหยัง
เลยช้ำชาจอยนี่ก็ถือว่าดีเลยได้
เออเราได้ส่ำสาวจ่อยนี่ถือว่า
หัวเป็นหัวไปหน่อยหัว
อยู่ <laughs> หลังคาบักดีๆนี่คือสิรั่ว
คนอื้อ เพื่อนข่อยคือการชาจอยหัวพ้นซาเข้ามานี่หลังคาแบบนี้นี่นี่
เออ หัวหัว แต่ว่า บ่ทันตีแพดออกแพดานเขาเนี่ยมันตีนี่ แบบมีเงินสิตี
นี่ถ้าหลังคาแบบนี้นะมาประประมูลอะโพนเลย
เออ
ในเฮือนน่ะพ้นสาดเข่านี่เต็มเบิดในเฮือนน่ะแทบสิบ่ได้นอนเลย
ว่า เออสาดแต่นะไม่เห็นน้ำบ้านเลย
นั่นแหละเอาข้าวเปียกให้ได้เด้อสองถ้วย เอาถ้วยเท่าใดเด้อ
มักก็ได้ก็เอาโลดนะ
เอาถ้วยละสิบ เพื่อนนั้นขายข้าวเปียกใกล้ๆเพื่อนชาวจอยมานางเห็นฮะ
ร้านเปิดใหม่นะ ร้านเปิดใหม่
เบิดเท่าใดอยู่ที่จอย
ว่าเวลาจะ
ใช่ ในเฮือนน่ะเริ่ม
สีมันบ่ลอกได
ก็
ในเฮือนน่ะเดี๋ยวเริ่มอยากอันนั้นได้เบิดคุณภาพเลยพี่น้องเพิ่งไปนี่ก็ลอก
เออ ก็
บ่สีถ้ามันเป็นสีของอันนั้นอัน
แอลเอ บอกซียังซียังก็
ของอันนั้นน่ะ เวลาเราไปอิงแล้วมันสิเปื้อนเสื้อขนาดใดอันนี้มันบ่ติดเดะ
ตัวนี้ก็แข็ง
เออ
อืม
สีกาเขะ ดีคือกันแบบ
ที่ว่าสิเอาสีดอกฮูซักช่วยพี่น้องสีทะเลน่ะบ่แม่นซ้ำ
<laughs> ก็บ่แม่นสีเดียวกันติซะ
บ่แล้ว
บอ
สีเขาเขาเจ้าสิมันสิ
อันนี้มันสีเข้มกว่าตัวนี้มันสี
เข้มกว่า
สีของเจ้ามันสิออกจางๆบ่
จาง
เออบ่บ่นี่สีคือกำแพงนี่
เออ
อืมเอาสิ
จะสีแบบนี้นะคือแม่นแล้ว
นี่ถ้ากุกเซากับอีกสีหนึ่งจะงามจ้ะ
เจ้าก็เอาสีอันหนึ่งมาทากกเสาน่ะ
ทาบ่เป็น ว่า
ซั้นเจ้าก็ลายแบบ
อืม
ให้มันออกกัน
เอออยากออกคือ่ไม้ไหม้นี่อยากออกคือไม้นั่นสีเข้มจักสีอิหยังหรือสีตับ
ตางๆ อืม
ไปเห็นสีดงามงามสีเหี้ยเขาคักเลยเอาไว้ว่ะ
หมู
บัดมาทาเรือนเจ้าของมันคือเป็นจั่งซี้ <laughs>
เออ
มันก็อยู่ที่ช่างทาคือกันเดะเห็นว่าก็ดาย
อืม สู้ประตูกับสาวบ่ได้ประตูที่ตายไปแล้ว
เบิดงบหลายเติบที่
ว้ายสำหรับ ห้าสี่แสนมาแล้ว
อาดพี่น้องสำหรับสามสี่แสน
สามสี่แสนป๊า
เออ
ดโถ
ใครแต่โอ้ยใครแต่คานเพื่อนเพื่อนนี่สูง
ถือว่าเจ้าก็ เจ้าก็มี มีบุญวาสนาหลายเติบเด้อสาวจ่อยที่สิได้
แม่น กว่าสิได้เฮ็ดพี่น้อง
ส่ำนี้ก็
ยอด
เบิ่งคลิปแรกๆเพิ่นเพื่อนเพิ่นอยู่ทางพุ่นเนาะ
อืม
เซเซ
เริ่มเสพนะ
เห็นบ่ดาวคือไปตาม มาหุ่มกินอยู่กับบ่
อืม ได้นั่นแหละได้ยำบ่บ่ได้พี่น้อง <coughs> อืมนั่นนั่นนั่นเพิ่นนั่นแหละ
ห้องน้ำบ่นะ
เออเตะต่อ
เออของหน้า
โอ้ยห้องน้ำง่ายเหมาะกับยาย
ติดเรือนติดบ้านอันนี้ก็ดีคือกัน
เหมาะกับแม่นะสจอย
โอ้ยฝนตกขับไปบ่ได้มันเปื้อนได้ไม่ด่าฝนตกนะเออ
เหนียวเนาะ
เหนียว
เหนียวย่างก็ตะเตอตะเตินโอ้ยลำบาก
มีเงินจะก็เอาหินอันนี้นะนี่นี่หินไป
อืม
อืม
โหลดนี่
สิตันเจือน
มาแล้วก็แล้วก็เทลงไปโลด
เจือนหมดเลยท่าน
เออถ้าสิเทคาสิก็ออกเด้
อืม
ก็ เทเบิดข้างๆ
อืม
โอ้คือเก่งแท้เดโตะ
แต่ก็ถือว่าเดินเดินกว้างเติบ
เออบ่
ดินดินเจ้านั่นเรือสื่ออีก
ก็ได้อยู่
ดินเอื้อยเอื้อยเสื้อให้ปุ๊บ
เออ
แต่ว่า
เอื้อยซื้อจักหมื่นส่ำนี้นะ
ตัวนี้
ใช่ไหม
ตัวนี้สองหมื่นปลาย
สองหมื่นปลายพอซื้ออยู่เด้อ
อู้ถือว่าถูกได้
ดินใกล้
สองหมื่น
เพราะว่ามันอยู่หน้าทาง
ทาง ถ้าเราบ่ปลูกเรือนนี่อีกสี่ห้าปีนี่สิ
แม่
เป็นแสนหมดเลย
ประมาณ เป็นแสนพู้นใดสาวจ่อย
บ่แสนก็เจ็ดแปดหมื่นปะ
ตัว แต่ว่ามันเป็นครอบครัวเนี่ยรักคนเก่าครอบครัวเก่า
อืม
อืม
เป็นครอบครัวเก่าบ่นี่น่ะ
อืมอืม
แต่กระทมชัวทมสูงเติบอยู่
โอ้ยโทมลาดตกเริ่ม
ฐานเฮือนเพิ่นน่ะสูง
สูง
สูงกว่า
สูงแบบนี้ก็งามคือกันเผื่อเราแต่งอันนี้มัน
เดี๋ยวว่าซ้ำเที่ยงอันนี้นั่น
แต่งเอแต่งบัว
ฐานเฉพาะฐานเฮือนเพิ่นเนาะสูงเติบ
อืม
ขนาดมากก็ซ้ำนี่ก็สบาย
โอ้น้ำท่วมเรือนสาวจ่อยแสดงว่าโอ้บ่ธรรมดา
ภาคการ์ตูนนะสุดสูง
เพื่อนจะโดน
นี่ว่าแต่ภาคการ์ตูนสุดสูงนะ
ฮะ
คือเคยเป็นเยี่ยมนะ
ก็ไคแต่มันสูงคันว่ามันต่ำ
ภาพรวมกันไว้
คันว่าย้านต่ำแล้วย้านมีอิหยังไต่เข้าไป
เที่ยงคือ อืมไปสูงเติบอยู่นี่
อืมจะเข้าไปส่องเห็น เออ
คันแม่นบ่เอาผ้าห่มมัดไว้นี่เขาสิซองเห็น
เห็นวัด
คือการกันในเฮือนน่ะเฮือนเฮาเนี่ยพี่น้องมันบ่มีฐานอันนี้สิคือเฮือนชาวจ้อยแล้ว
ว่า เออ เออ
แต่ก็ก่อกันบันไดขึ้น
ทรงเดียวกันได้คือสาวจ่อยนะเข้าไปแล้วก็ห้องก็ห้องทรงเดียวกันอีก
เออ
อันเดียวกันเลยเดะ
แต่รังกะซีอันนี้น่ะมันบ่ค่อยดีบ่ค่อยดีคือเวลาฝนตกมาเนี่ยมันสาดเขาตามร่องที่เขาอัน
เออนั่นแหละ
เหล็กตะปูหรือว่าเหล็กอันน่ะที่เขาอัน
มันอยู่ที่ตามช่างเขาเจ้ามุงคันช่างเขาเจ้าสิอันนั้นชำนาญเขาเจ้าสิเฮ็ดแจบ
สร้างดี อืม
อืมนั่นแหละแล้วยามฝนน่ะอุกอังถ้ายามนี้บ่มีปัญหา
แม่นั่นอยู่ได้
ยามนี้อยู่ได้พี่น้องถ้ายามฝนน่ะอุ้ยคิดค่อยแล้วเอาคันน่ะไปโต้งไว้ในเฮือนน่ะกะ
คือการพลมีเงินพลสิซื้อเบิด
บ่ยบ่ฮื้อก็ให้คือเขาขึ้นไปแก้
บ่ฮื้อกะอันแค่ยายัง
อาฉันนิโคลไปติดนะลาเถื่อซองเถื่อจากละสองบาท
ให้เขาไปแก้หม้องที่มันอันรั่วนั่นรื้อเอาแผ่นใหม่มาใส่เลย คันเขาเออรื้อเอาแผ่นใหม่มาใส่เลย
นะ อืมพอดี
เจ้าก็ต้องจื้อไว้บอนใดมันหัวมันหัวคือกัน
อืม
มาไว้เด้
แต่ใครเขาจอยเพิ่นยังมีอันไฟติดหน้าเฮือนไว้พี่น้อง
อืมคนพาคือเก่าได้
นี่นะ คือของเฮาน่ะบ่ได้มีเลย
ก็
อืม
เป็นสปอร์ต
ถ้าใช้อันนั้นก็ดีไอ้โซลาร์เซลล์หั่นเด้ ติดไว้นี่เขาเจ้าบ่ต้องมีปัญหาอิหยังกับมัน
อืม
มันสากแบตในตัวเองก็ได้
แล้วที่สี่เห็นน้ำบ้านกอไปเลย
เอออีกสามเสา
เออเรายังสิทัน
สาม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 ต้นหัวหน้าเขานี่ก็ได้
เออเขาเจ้ายังสิก่อเพิ่มอยู่เนาะ
ทำได้ เออ
เพิ่มแล้วจั่งสิออกทรงเรือนเต็มที่จั่งสิเป็นทรงเรือนเต็ม
อันนี้เฮ็ดซ้ำอยู่ซะก่อนเนาะ
แบบ เด้แบบคือเฮือน คือหัว บ้านเราสีเขียวพี่น้อง
สาวจ่อยคันได้ส่ำนี้ถือว่าดีแล้วนะ
แม่น
แต่ข้อยก็ยังคันว่าได้ส่ำนี้ข้อยก็อุ่นแล้วข้อยอุ่นใจแล้วได้
ถ้าทักใจแล้วโมเดิร์นไปแล้วเนาะใช่ไหม
<laughs> เพราะ เพราะว่าเรือนข้อยนั่นปลวกมันถล่มเด้อ <laughs> ถ้าฝนตกรินแล้วมันขึ้นกินโลดไม้นะ
อืมบ้า ไม่กินปวกคือแล้วเอาน้ำหอยกับเกลือโฮโฮโฮใส่ตาย
อืม
น้ำหอมกับเกลือ
<laughs> โฮโฮโฮใส่ตายหมด
สูตรชาวจอยพี่น้อง
พวกคือกันเลยเออ มันก็อยู่เฮ้ยคนนะปัว
อืม
มันเดินงามปัวได้มันเดินเฮ้ยเฮ้ยงามเลย
เออก็จะ
สองงามงาม
ในใจก็คันแม่นมีเงินมีบุญวาสนาก็อยากได้โมเดิร์นบ้านเอาบ่ใหญ่ดอกเอาน้อยน้อย
แม่ เวลาอาสองห้องกับพ่อสองห้องกับพ่อ
แม่น
อือ สองห้องแล้วก็ต่อออกขี้ไผออกไปก็งาม
แม่ ฟ้าเพชรถ่ายรูปข้างในเป็นไงเล่มแบบสีงามแจ่มเลยสีนอกสีในครับว่าสุดยอด
<laughs>
อืมข่อยว่า
เบิกงาม
กาซีเข้มๆมาใส่นี่นะคักเลยนะเจ้าจ้อย
อืม ไปพี่แล้วแต่งใหม่พี่
บ่
หนึ่งสาวจ่อย
มันบ่ผิดดอกมันแก้ได้อยู่นี่
เนาะ
แก้ได้ เจ้าเอาสีหนึ่งมาทาอยู่ชั้นลุ่มนี่
เนาะ
คันเจ้าบ่แต่งก็ได้ สีเป็นก้านชั้นเป็นชั้นเลย อันนี้รถจักเป็นแนวใด
นะ
<laughs> ทาเลย
เลือก พันสิขาพอแล้ว
คันสิเอาสีแจ่มๆมาใส่นี่สุดยอดความงามแล้วก็ทางหน้าเฮ็ดคือทรงโมเดิร์นออกมาเลยนะเจ้าจ้อย
อืม นะเออ
เฮ็ดใหม่หั้นนะดาว
อืม
<laughs> ไปเสียบ
นะ
ถ้าก็ว่าอยากเฮ็ดอยู่คันมีเงินอยู่ในบ้านนะ
แม่น แต่แม่เออเอาเงินโบราณมานี่แหละ เอาแล้วแต่ว่าเออ
มีเงินก็ก่อใหม่เนาะ
แม่
หรือว่าสิก่อปีนี้บ่
เพราะว่าภาพของพี่เสียได้ว่า
อืมทางปีนี้เขาจะว่าพี่น้อง
ก็ให้มันแล้วนะว่าเพราะหนัง ต้องการนะเผื่อเข้ามา
แม่นเออเฮาบ่ทันแล้วที่บอกไปจอยไปกินข้าวเปียกไปกินเฟอไป
ไปอาแซ่บเลย
ยังยังยังบ่ทันมาอยู่
เขาเรียกว่า
พาตั้งห้องว่ะ
ร้านเปิดใหม่พี่น้องเอ้ย
ห้าคนมา
ส่ำนี้ก็ถือว่าดี
ไปแล้ว
พอแล้ว
กำลังสิแล่นไป
ใช่ว่ามันโตลงนะอีน้อย
เออรถไถผัดอันนั้นได้พี่น้อง
สุดท้ายมันไหลลงคอย
ได้มันค่อย
เลาผัดบ่ดึงจำเลย
เออ
ไถอยู่ อย่างมันทับลูกมันตี้
นะ
มาเล่นนำสาวจ่อยเนาะ ก็เลยเลยแวะมากินเฝอกินข้าวเปียก
ไป
ต้องพูดต้องตัดเนาะสาวจอยเวลานั้นสงสารมา
งานนะครับ
เกรียนลง
นะ
เกรียนลงต่ำต่ำให้มันเป็นพุ่ม
กินมันจูนชาไทยนะ อืมใช่ เมื่อรถเขาแก่มาเมื่อรถเขาถือชาไทยโอ้ย
เกือบขาด
กับพระนะ
สายไฟมันต่ำ
ตามเลย
มันไปขาดอยู่พู้นเดะ
ว่า
เออ เรือนยายด้วงน่ะมันขาดมื้อน่ะ
เออ ทุกคนแลนมาแห้งทุกคนคอแลนนะยังไม่ถึงชาไทย
อุ้ยคือได้ร้านไว้แท้
ชาไทย
ลาแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุญทุกคนที่เข้ามารับชม วันนี้มาเล่นนำสาวจ่อย
กันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
ไปแล้วพี่น้อง
อาจ้อย จะคลิปแล้วมึง
คลิป